เราจะมาดูเครื่องเตือนฝนตกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ เราสามารถต่อสายออกไปข้างนอกบ้านได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเออให้ตรงจุดที่รับน้ำฝนได้นะครับ ตัวนี้ต่อสายยาวๆได้เลยนะครับ ส่วนแผงวงจรตัวนี้จะจ่ายไฟ เก้า โวลต์นะครับ <coughs> คือเราจะมาทดสอบกันเลยนะครับ เรานำน้ำสมมติว่าฝนตกนะครับ มาที่แผงวงจรปุ๊บนะครับ เสียงจะดังทันที เมื่อเราเช็ดนะครับ เช็ดก่อนเมื่อเราเช็ดปุ๊บ เห็นไหมครับ มันยังไม่แห้งนะครับ มันก็เลยไม่ยังไม่ดับนะครับ ต้องให้เซ็นเซอร์มันแห้งนะครับ ถึงจะเริ่มทำงานใหม่ได้อีกครั้งนะครับ